สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีนะคะ ให้กับทุกคนที่เพาะเมล็ดกล้วยด่างนะคะ ถ้าเมล็ดกล้วยด่างขึ้นราอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราสามารถนำเขากลับมาเพาะใหม่ได้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นการต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือการอัปเดตนะคะ การเพาะเมล็ดกล้วยด่างผ่านไปประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ งอกหรือไม่งอก ซึ่งผลสรุปออกมาก็คือไม่งอกนะคะ แล้วก็มีเมล็ดที่มันขึ้นราด้วยนะคะ ซึ่งเราได้บอกกันในคลิปนู้นว่าจะมีการลองผ่าเมล็ดดูนะคะ หรือว่าบีบเมล็ดดูว่าเมล็ดมันฝ่อหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันในวันนี้ค่ะ และจะมีเทคนิคดีๆนะคะสำหรับใครที่ซื้อเมล็ดกล้วยด่างมาเพาะแล้วมันขึ้นราอย่าเพิ่งทิ้งค่ะ เรามีวิธีกู้ชีพค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็คือเมล็ดกล้วยด่างนะคะ ที่เราเพาะโดยการวางบนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะคะ ซึ่งมันแทบจะขึ้นราแทบทุกเมล็ดเลยนะคะ แล้วก็เมล็ดเนี่ยเป็นเมล็ดสีน้ำตาลด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดกล้วยอ่อนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมล็ดกล้วยถ้าแก่จัดๆเนี่ยจะต้องเป็นสีดำเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองมาตรวจสอบดูแต่ละเม็ดเลยว่ามันฝ่อหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ฝ่อเนี่ยเราจะมีวิธีล้างเชื้อราออกยังไงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันทีละเมล็ดเลยนะคะ อ่า สมมุติเมล็ดนี้นะ เมล็ดแรกเลย ลองบีบดูนะคะ ทุกคนเรารู้สึกถึงความฝ่อ ใช่ มันฝ่อจริงๆด้วยทุกคน นี่บีบแล้วบี้เลยนะคะ คือบี้สามารถบี้ได้เลยอ่ะทุกคน นี่เลย แล้วด้านในก็ ด้านในก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ อันนี้คือเมล็ดเสีย น่าจะเป็นเมล็ดอ่อนเนาะ เมล็ดที่สองนะคะ โอ้โห บี้ได้อย่างง่ายดายเลยทุกคน แบนตะและแต่แต่เลยนะคะ นี่เลย ฝ่อเหมือนกัน เมล็ดอ่อนนะคะ โอ้สรุปถ้าอ่อนทุกเมล็ดวันนี้เราก็จะไม่ได้ล้างเชื้อราเลยนะ โอ้โห แตกเลยเห็นไหมคะ แตกเป๊ะเลย ไม่สามารถงอกได้แล้วเนาะ เมล็ดนี้นี่หนักหน่วงมากเลยนะคะ ดำปีเลยนะคะ นี่เลย โอ้โห แตกเห็นกันจะๆเลยนะคะ เมล็ดไม่มีคุณภาพอ่ะ อ่ะทุกคนเราคาดว่าทุกเมล็ดเนี่ยน่าจะอ่อนหมดเลยนะคะ เราน่าจะบีบแตกหมดนะ แต่ว่าถ้าเราบีบจนหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่เหลือสาธิตให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเมล็ดกล้วยด่างของเราเนี่ยขึ้นราแบบนี้เราสามารถล้างราออกแบบไหนนะคะ ทีนี้เราก็ติ้งต่างเอาแล้วกันว่าเมล็ดที่เหลือเนี่ยเมล็ดที่ขึ้นราเนี่ยเป็นเมล็ดที่ไม่ฝ่อนะ เราลองบีบดูแล้วแล้วสมมุติว่ามันไม่ฝ่อมันยังแข็งอยู่นะคะ ก็ ยังมีโอกาสที่ว่ามันอาจจะงอกก็ได้นะ เพราะว่าคนที่เขาแนะนำมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขาก็ลองทำวิธีนี้สรุปว่าอยู่ดีๆก็งอกขึ้นมาเฉยเลยนะคะ ก็คือเม็ดของเขาเนี่ยขึ้นรา แต่เขาลองบีบดูแล้วเนี่ยมันยังแข็งอยู่นะคะ มันไม่ได้แตกเหมือนเจ้าพวกนี้นะคะ นี่เลยก็แสดงว่าเมล็ดเนี่ยมันก็คงมีเนื้อในเมล็ดอยู่นะคะ แต่วิธีการล้างราเพื่อนำเขากลับมาเพาะใหม่เนี่ยจะทำแบบไหนมาดูกันเลยค่ะ วิธีก็ไม่ยากนะทุกคน ถ้ามันไม่เยอะมากนะคะ เราก็นำใส่มือเราเลยแบบนี้นะคะ นำใส่มือเลย เอาน้ำหยอดไปเลยนะคะ แล้วก็เอาสไลด์นะคะ หยดลงไปเลยค่ะ เราจะล้างเขาด้วยสไลด์ค่ะ นี่เลย แล้วก็ล้างแบบนี้เลยค่ะ ล้างเชื้อราออกไปเลยนะคะ นี่เห็นไหม เราก็จะได้เม็ดที่ยังเหลือแบบนี้นะคะ นี่เลย อ่า เมื่อเรามั่นใจนะคะ ว่าล้างสะอาดแล้ว เชื้อราน่าจะออกหมดแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำค่ะ นำมาล้างน้ำนะคะ ถ้าใครมีจำนวนเม็ดที่เยอะกว่านี้เนี่ย ก็ใส่ถ้วย หรือว่าใส่กระมังนะคะ อันนี้เรามีแค่สาธิตแค่สามเม็ด อ่า เห็นไหม พอล้างออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ล้างเมล็ด ล้างราออกไปแล้วนะคะ ทีนี้พอล้างเชื้อราเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อนะคะ ก็นี่เลย เอามาแช่นะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อรานะ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อราเลยนะคะ ก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แช่ทิ้งไว้เลย หรือบางคนเนี่ยเขาก็เอาอ่าทิชชู่นะคะ ซับให้แห้งนะคะ ซับให้แห้งแล้วก็เอาคลุกกับแป้งโยคีนะคะ แป้งโยคีที่พวกฆ่าเชื้อรา ฆ่ากลิ่นอับอะไรแบบนี้นะคะ เอาแป้งโยคีเนี่ยทาเลยคลุกเลยนะคะ แล้วก็ตากไว้แล้วก็เอาไปเพาะบนดินธรรมดาเลยนะคะ บางคนเขาก็กลับมางอกนะอ่าแต่อันนี้เราก็สาธิตให้ดูนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่เอาแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อรานะ เพราะว่าเราจะลองมาบีบดูก่อน เพราะว่าถ้ามันถ้ามันฝ่อนะ เราก็จะไม่เสียเวลาไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อรานะคะ เป็นการประหยัดน้ำยาด้วย อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองบีบดูนะคะ ขอวางก่อนอ่ะบีบเม็ดนี้นะคะ โอ้ แหลกละเอียดค่ะ นะคะ แหลกละเอียดจ้ะ โอ้โห นี่ก็แหลกละเอียดนะคะ โอ้โห นี่ก็ละเอียดค่ะนะคะ สรุปว่าไม่เหลือสักเมล็ดเลยนะคะ ที่สามารถนำไปเพาะต่อได้นะคะ เพราะว่าทุกเมล็ดฝ่อหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็สรุปว่าเมล็ดกล้วยด่างนะคะ ทั้งหมดที่ขึ้นรานั้นเป็นเมล็ดฝ่อทุกเมล็ดเลยนะคะ ไม่สามารถล้างเชื้อราแล้วนำมาเพาะต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเมล็ดของใครที่บีบแล้วบีบดูมันยังแข็งๆอยู่ แสดงว่ามันอาจจะยังมีเนื้อในอยู่ในเมล็ดนะคะ ก็ลองล้างเชื้อราออกนะคะ แล้วลองเอาไปเพาะต่อนะคะ เผื่อว่ามันจะกลับใจกลับมางอกคืนทุนให้กับเรานะคะ แต่ว่าของเราแล้วไม่โชคดีค่ะ คือทุกเมล็ดฝ่อหมดเลยนะคะ นี่เลย เราก็ไม่อยากจะไป โทษใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็สมัครใจที่จะซื้อมาทดลองเพาะเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าฝากเป็นข้อคิดเตือนใจนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดว่าอยากจะลองนะคะ ลุ้นซื้อเมล็ดกล้วยด่างมาเพาะเนี่ยจะขึ้นไหมนะคะ ก็ขอให้คิดดีๆเนาะ อาจจะเก็บเงินส่วนที่เราจะเอาไปซื้อเมล็ดกล้วยด่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะหลักร้อยหรือหลักพันนะคะ เก็บไว้ใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์นะคะ ซื้ออาหารการกิน หรือถ้าเราอยากจะลองจริงๆ อยากจะได้กล้วยด่างจริงๆนะคะ ก็เก็บเงินต่อไปพร้อมกับเก็บความรู้ในการปลูกไปด้วยนะคะ เมื่อวันหนึ่งที่จำนวนเงินเรามากพอที่จะซื้อหน่อกล้วยด่างสักหน่อหนึ่ง วันนั้นเราก็ค่อยตัดสินใจซื้อเป็นหน่อกล้วยด่าง หรือซื้อเป็นต้นที่เราพอจะเห็นความด่างของใบเขาได้เลยดีกว่าค่ะ ซึ่งจนถึงขณะเวลานั้นนะคะ ก็มั่นใจว่าการเก็บความรู้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเช่นเดียวกันนะคะ วันนั้นเราก็จะได้ทั้งต้นกล้วยด่างนะคะ เอามาปลูกพร้อมกับความรู้ที่เรามีค่ะ ก็โอกาสที่จะขยายพันธุ์แล้วก็สร้างรายได้ให้เราในอนาคตก็จะเกิดขึ้นค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะซื้อเมล็ดมาลุ้นจริงๆเนี่ย ยังไงก็ ขอกับแม่ค้าหรือพ่อค้าไปตรงๆเลยค่ะ บอกว่าขอเมล็ดสีดำขอเมล็ดแก่ๆนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดสีน้ำตาลก็คือไม่ต้องส่งมาให้เรา ก็คือไม่ซื้ออ่ะถ้ามีเมล็ดดำคุณจะซื้อ ถ้ามีเมล็ดสีน้ำตาลหรือสีขาวคุณไม่ซื้อขอไม่ซื้อแล้วกันนะคะ และแต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอเค เดี๋ยวส่งเมล็ดสีดำไปให้เรามีเมล็ดสีดำการันตีการงอกแน่นอน แล้วส่งมาให้คุณแต่ปรากฏว่าของที่ส่งมาเป็นสีขาวคุณก็ต้องทำข้อตกลงตั้งแต่ก่อนโอนเงินเลยนะคะ บอกว่าถ้าส่งมาแล้วปรากฏว่าเป็นเม็ดขาวหรือว่าเม็ดอ่อนเนี่ยก็ขอเคลมแล้วกันอ่าต้องมีการตกลงก่อนการซื้อขายนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เซฟเงินของเราด้วยค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ กับคนที่มีเมล็ดกล้วยด่างอยู่ แต่ว่ามันขึ้นรา ก็สามารถนำวิธีการล้างเชื้อราเนี่ยแล้วก็ไปล้างของเมล็ดของคุณดูนะคะ เผื่อว่ามันจะกลับเอาไปเพาะแล้วก็งอกขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ลองบี้ดูแล้ว ลองแกะดูแล้วแล้วมันฝ่อเหมือนเรานะคะ ก็พิจารณาดูว่าเราจะลงทุนต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ